สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UC Channel นะครับวันนี้เราได้การ ลิ้นพันกัน วันนี้เราได้ทำการซื้อกล่อง Happy Birthday ของ Connor มานะครับ เห็นว่าจะวันที่ 15 นี้ก็หมดโปรโมชั่นแล้วนะครับ ของ Happy Birthday นะครับ เราก็จัดมา 50 กล่องนะ ถ้าตีเป็นเงินก็ 2,500 บาทนะครับ โอเค ตอนแรกก็ว่าจะไม่จัดแล้วแหละ แต่ว่าธนูกามเป็นอะไรที่แรงมาก ผมยอมที่จะปิดหูปิดตาแล้วผ่านมันไปไม่ได้ ผมก็เลยต้องการจัดมันมาครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะได้ธนูกาอย่างที่เราสมพรปากเราหรือเปล่า โอ้โหปืนกระต่ายมากระบอกแรกเลย อุ้ยอุ้ยมีดแมวมีดแมวมีดแมวใช้ได้อยู่เพราะว่าแมวเป็นตัวจำเป็นนะครับในการใช้ของพวกนี้ นี่ของปาวานโอเค ของปาวาน โอ้โห ของกระต่ายแล้วขอธนู โอ้โหของแกะ เฮ้ยแต่ดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยยังไม่มีเค้กออกมาเลยดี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 ขอเค้กไม่ต้องออกมาสักอันเลยได้ไหม <coughs> คือผมอยากได้ธนูกาสักหนึ่งอันก็ยังดีครับ นี่ไงพูดปุ๊บเค้กออกมาปั๊บเลย เฮ้ยค้อนใบสันค้อนใบสันใช้ได้ครับค้อนใบสันใช้ได้ แต่ไม่มีเค้กออกมาเลยครับทุกคน ไม่ใช่เค้กดิแต่ไม่มี ไอ้นั่นออกมาเลยอะธนูกิ้งก่า มีแต่ของตัวอื่นอะธนูกิ้งก่าไม่ออกเลย ดาบหมาก็มีแล้วอะ ผมอยากได้ธนูกิ้งก่าทุกคนธนูกิ้งก่าไม่มาเลย นี่ 2,500 เลยนะเนี่ย ผมขอทิ้งอันนี้ก่อนนะกันนะผมไม่ได้ใช้จริงๆ โอ้ปืนตุ่นผมมีแล้ววะดิ โอ้โหมีดแมว ธนูกิ้งก่าไม่ออกจริงเหรอ ทุกคนธนูกิ้งก่าไม่ออกเลยรู้สึกเริ่มใจไม่ดีแล้ว ธนูกิ้งก่าเป็นอะไรที่ แพงและดีมากคือคนอื่นบางคนเปิดแค่5ใบ6ใบ7ใบนี่คือออกเลยนะจริงๆแต่ผมเปิดแล้วนี่ยังไม่ออกเลยนะผมเก็บของกันแล้วกันขอแบบขอท่าหน่อยขอท่าหน่อย ท่าอยู่ไหน เอาผิดอัน นี่โอ้โหท่านี้ก็ได้ โอ้โหดาบหมามาดาบหมามา ทำไมธนูกิ้งก่ามันไม่ออกให้ผมเลยอ่ะ โอ้ แลจริงอะเชื่อละ เชื่อแล้วแลจริงว่าธนูกิ้งก่าไม่ออกเลย50กล่องไม่ออกเลยเหรอธนูกิ้งก่า ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า GM GM ใจร้ายเกินไปหรือเปล่ากับผมเนี่ยธนูกิ้งก่าไม่ออกให้ผมสักอันเลยเหรอ ผมเห็นคนอื่นเปิดนี่ธนูกิ้งก่าแบบ drop เอา drop เอา เปิดแค่แบบ20กล่องธนูกิ้งก่าก็ drop ให้เขาแล้วอ่ะ2อันน่ะผมเห็นคนอื่นเปิดอ่ะ โอ้โห รู้สึกว่าขวานใบสันนี่จะเริ่มเยอะแล้วนะ <coughs> โอ้โหไม่ออกเลย โอ้โหไม่ออกเลยกระทาแพนกวินไม่ค่อยจำเป็นเลยครับจริงๆ โอ้โหไม่ออกจริงๆนะเนี่ย ผมขออันเดียวก็ได้เร็วธนูกิ้งก่าอันนึง โอ้โหไม่ออกเลยครับ ไม่ออกเลยครับธนูกิ้งก่า โอ้โห เกลือจัด เกลือจัดมาก เกลือจัดมากครับธนูกิ้งก่าไม่ออกเลย คนอื่น drop ดีๆนะ โอ้โหของผมไม่ drop เลยอันสุดท้ายละ ไม่ drop ผมเห็นบางคนเปิดแบบ20กล่องก็ drop ธนูกิ้งก่า2อัน ของผมเปิด50กล่องไม่ drop แม้แต่อันเดียว โหดร้ายมากโหดร้ายโคตรๆคอนเนอร์ ใจดำมากโหดูนี่คือของที่เราได้ในราคา 2,500 นะครับทุกคนแต่จริงๆถ้าถามว่ามันคุ้มไหมผมรู้สึกว่ามันก็คุ้มอยู่ดีนะครับเพราะว่าของพวกนี้จะไม่มีขายในอีกแบบ ปีหนึ่งเต็มๆนะทุกคนแล้วของทุกชิ้นจะเป็นของ rare นะแล้วมันจะไม่มีขายอะทุกคน ซึ่ง ตัวที่มันได้ใช้แน่ๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือหมาป่านะครับแล้วก็ ขวานใบสั่นนะครับแล้วก็แบบมีดแมวอย่างเงี้ยแล้วก็หอกประวานเนี่ยได้ใช้แน่นอนครับ 100% ครับเพราะว่ามันหิวเลือดได้นะครับ แต่สำหรับตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จะจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับในการใช้นะครับก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็รู้สึกว่าเกลืออยู่ดีครับก็ ไปซื้อเอาดีกว่า <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นแหละครับ โอเคนะก็ใครเขาชอบนี้คลิปนี้ก็ถือลิ้นพันกันแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็ของที่เราได้มาเดี๋ยวจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้แจกด้วยนะครับในกิจกรรมใน IG นะฝากทุกคน ไปกดติดตาม IG ผมด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็จะมีกิจกรรมให้เล่นทุกอาทิตย์นะครับใน IG แล้วก็จะมีให้เล่นใน Facebook Fanpage ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนไว้เล่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
หวัดดีตุ่น
บ๊ายบายครับ